สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันพิมนาราโคสะวิรวัฒน์ค่ะกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปจุดประกายความฝันค้นหาแรงบันดาลใจผ่านมุมมองและประสบการณ์รวมถึงอาชีพที่น่าสนใจเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกรูปแบบชีวิตที่คุณเป็นคนเลือกเองกับรายการจุดประกาย iStyle และสำหรับตอนนี้นะคะนี่ก็อยู่ที่ขาบ สตูดิโอนั่นเองซึ่งเราได้นัด iStyle ของเราไว้ที่นี่ค่ะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า iStyle ของเราวันนี้มีความพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นกูรูทางด้าน food stylist รวมไปถึงนะคะได้คร่ำหวอดในวงการอาหารมามากกว่า สิบห้า ปีค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็ยังเป็นนักออกแบบภาพลักษณ์อาหารนั่นเองค่ะซึ่งเขานะคะก็ได้รับรางวัลมากมายทั้งในระดับประเทศและระดับโลกด้วยค่ะร่วมไปจุดประกายความฝันค้นหาแรงบันดาลใจกับเขาคนนี้กับคุณสุทธิพงษ์ สุริยะหรือพี่ขาบค่ะ
คือการที่จะเป็น food stylist ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือจะต้องต้องรู้ว่าตัวเองชอบทำอาหารหรือเปล่า ถ้าชอบก็ต้องลงไปว่าเราชอบทำอาหารประเภทไหน
ค่ะ
อาหารหวาน อาหารคาว พวกเครื่องดื่มกาแฟ หลังจากนั้นก็เรียนรู้กับมันให้ลึกซึ้งและถ่องแท้ เสร็จแล้วพอเข้าใจมันดีแล้ว หลังจากนั้นค่อยเอาเรื่องของสไตล์มาใส่
ค่ะ
ว่า character แบบเนี้ยควรจะใส่อะไรลงไป ทีนี้พอเข้าใจเสร็จแล้ว แล้วก็ศึกษามันให้เข้าใจอย่างแตกฉาน
อืม ค่ะ
เวลาส่งอะไรออกไปแล้วจะต้องมีความเรียบร้อยเรื่องของคอนเซปต์เรื่องแบรนด์ จะต้องใช้คำว่าง่ายๆคือเอาอยู่นั่นเอง
และสำหรับตอนนี้นะคะนี่ก็อยู่กับคุณสุทธิพงษ์ สุริยะหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามพี่ขาบนั่นเองสวัสดีค่ะพี่ขาบ
สวัสดีครับ
พี่ขาบคะตอนนี้ที่บริษัทนี้มีงานประเภทไหนบ้างคะ
ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอาหารนะครับ คือ karb studio ก็เป็นบริษัทที่รับออกแบบสร้างภาพลักษณ์
อืม
ให้กับธุรกิจอาหารแบบครบวงจรเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือสมมติว่าสินค้าตัวหนึ่งจะเข้ามาที่ karb studio เราก็จะดูเรื่องของภาพลักษณ์ดีไซน์แล้วก็คอนเซ็ปต์ แล้วพอสินค้าตัวนี้แต่งตัวเสร็จก็ออกไปสู่สาธารณะ
ค่ะ
ก็จะดูแล้วมีสไตล์แบบนั้นเองครับ
ก็จากที่ผลงานที่ได้ดูมาก็จะอาจจะมีบางบริษัทที่จะมี rebranding ด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย
ครับ
นอกจากที่จะเป็นในเรื่องของทางด้านธุรกิจอาหารแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอาจารย์สอนด้วย
ครับคือจริงๆแล้วชอบสอนหนังสือเพราะว่าสิ่งที่พี่ทำทุกวันนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความรู้ใหม่เพราะว่าในการสร้างภาพลักษณ์ให้กับธุรกิจอาหารเนี่ยมันไม่มีองค์กรไหนทำเลยในบ้านเราคือถ้ามีมันก็คงเป็นแค่เฉพาะเอเจนซี่ซึ่งก็จะดูแลหลากหลายนะแต่ตัวของพี่เองเนี่ยเอ่อลงลึกไปที่ตัวของวัตถุดิบอาหารทำให้มันสวยทีนี้ความรู้กระบวนการคิดเหล่านี้ในเมืองไทยมันไม่มีเลย
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทีเนี้ยเมืองไทยมันเป็นเมืองเกษตรกรรมไง
ค่ะ
ทีนี้เมืองไทยเนี่ยมันขาดอยู่อย่างเดียวคือขาดเรื่องดีไซน์
อื
ที่จะ
ม
ส่งและขับเคลื่อนให้สินค้าเกษตรไทยไปสู่สากลก็ตัวพี่ก็ก็เลยขันอาสาที่จะต้องเอ่อไปให้ความรู้
ค่ะ
กับทางเอ่อมหาวิทยาลัยต่างๆก็สนุกดีครับ
ค่ะ ค่ะถือว่ายากไหมคะถ้าเกิดว่าจากคนที่ไม่รู้เรื่องเลยแบบเนี้ยค่ะแล้วก็จะมาเข้าใจทางด้านดีไซน์ทางด้านอาหารแบบเนี้ยค่ะ
อืม จริงๆต้องเรียนนะครับว่าพี่ไม่ได้เรียนทางด้านศิลปะมา
อืม
เลยนะครับ
ไม่ได้เรียนมาเลย
ไม่ได้เรียนมาเลยแต่ว่าเผอิญพื้นฐานของครอบครัวดีตรงที่ว่าเอ่อทำธุรกิจซื้อขายพืชไร่การเกษตรแล้วก็พี่ก็จะอยู่กับสินค้าการเกษตรเข้าใจเอ่อฤดูกาลเพราะสินค้าเกษตรในหนึ่งปีมันจะมีอยู่สี่ฤดูกาลพี่ก็จะเห็นสินค้าแต่ละอย่างอะเวียนว่ายไปเรื่อยๆเราก็เข้าใจกระบวนการแก่นแท้ของวัตถุดิบไง
อ๋อค่ะ อืม อืม
อันนี้คือมันเป็นความโชคดีของเรา
เหมือนกับเป็นพื้นฐาน
ที่แน่นเลยครับ
อยู่ในสายเลือดเรามาเลยว่าวัตถุดิบจะเป็นยังไงมีฤดูกาลแบบไหน
สีสันรูปทรงเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความโดดเด่นเลย
อืม
นะครับอันที่สองคือที่บ้านทำร้านอาหารด้วย
ค่ะ ร้านอาหารด้วย
ฉะนั้นวัตถุดิบอาหารมันถูกแปรรูปไปที่ร้านอาหารถูกไหมครับเราได้เรียนรู้กระบวนการปรุง
อืม
ด้วยนี่ก็เป็นว่ากระบวนการเดินเดินทางของวัตถุดิบแล้วและส่วนตัวสนใจเรื่องของดีไซน์ฉะนั้นก็เอาเรื่องดีไซน์กับวัตถุดิบอาหารมาผสมผสานกัน
ค่ะ แต่ไม่ได้เรียนทางด้านนี้มาเลย
ไม่ได้เรียนแต่ว่าเผอิญได้รับโอกาสที่ดีจากครูในดวงใจก็คือครูโตหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติให้โอกาสที่เผอิญพี่บอกว่าพี่อยากเป็น
ค่ะ
food stylist ครูโตก็ให้โอกาสในการที่จะแบบเออเขาเรียกว่าสอนและก็แนะนำเทคนิคต่างๆแล้วก็สิ่งที่ครูโตสอนเนี่ยไม่ได้สอนแค่การทำอาหารให้สวยบนจานแต่ครูโตเป็นครูศิลปะที่สอนกระบวนการจัดการระบบศิลปะอย่างครบวงจรอันนี้เป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากเลย
อืม ค่ะ โอ้โฮ เหมือนองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมด
ถูกต้อง
ที่ไม่ได้แค่อยู่บนจานอาหาร
ถูกต้อง
นอกจากรสชาติแล้วก็ยังเหมือนกับว่าต้องมีดีไซน์แล้วก็ต้องมีการจัดวางที่สวยงาม
อ่า
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับดูเรื่องขององค์ประกอบของงาน
โอ้
การวางแผนระบบการคิดงานระบบของการจัดการเชิงศิลปะที่เอามาใช้กับตัวของอาหารก็เลยทำให้เวลาทำอาหารออกมาเนี่ยมันก็เลยมีเขาเรียกว่ามีพลังไง
ค่ะ อืม
ก็เพราะว่ากระบวนการคิดเหล่านี้ได้รับมาจากครูโตล้วนๆเลยครับ
อืมก็เหมือนกับว่ามีครูที่ดีที่ช่วยสอนมาทุกวันนี้ก็เหมือนกับว่าจะสืบสานต่อไปด้วยการเป็นอาจารย์หรือเป็นครูนั่นเอง
ถูกต้อง ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
นะคะแล้วนอกจากนี้เห็นว่าเขียนหนังสืออาหารด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับก็เริ่มมาจากการที่ที่อยู่กับตัวของวัตถุดิบอาหารอยู่กับกระบวนการปรุงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็อยู่กับสิ่งที่ใกล้ตัวเราแต่เราจะต้องสื่อสารผ่านสิ่งพิมพ์ให้คนรู้สึกว่ายอมรับแล้วก็มองเห็นภาพได้อย่างไร
ค่ะ อืม อืม
ก็ต้องโดยกระบวนการเล่าเรื่องจากภาพ
อืม ว่ามีวิธีการสื่อสารออกมาด้วยพร้อมๆกัน
ถูกต้องครับ
จนทำให้ได้รับรางวัลใหญ่ๆมาด้วยใช่ไหมรางวัลนั้นคือ
ใช่รางวัลที่ได้รับก็เป็นรางวัลชื่อว่ากูมาน World Cookbook Award ก็คือ
ค่ะ
เวทีการประกวดตำราอาหารโลกประเทศสเปนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าในเวทีแห่งนี้เนี่ยได้รับรางวัลมามากมายเลยทีเดียว รวมถึงรางวัลที่หนึ่งด้วยสองปีซ้อนเลย
ครับก็ส่งไปประกวดนะครับก็ได้รางวัลเอ่อหกปีซ้อนนะครับก็จะเป็นสิบหกรางวัลดีเด่นของโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็สองรางวัลเกียรติยศชนะเลิศของโลก
โอ้โห
ก็เป็นคนไทยคนแรก
ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกนะคะในในด้านของ food stylist ที่ไปได้รับรางวัลใหญ่ๆระดับโลกนะคะ เอาละค่ะ และนี่เป็นแค่ช่วงต้นของรายการเท่านั้นนะคะ เรื่องราวของพี่ขับยังน่าสนใจค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมาติดตามกันในจุดเริ่มต้นของการเป็น food stylist รวมถึงเรื่องราวที่ภูมิใจติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ